สวิงซ้าย ซ้าย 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 ซ้ายพอ ครับบางขอ down ต่ำมาหน่อยครับ down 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 พอบางสวิงมาท้ายเรือครับสวิงซ้าย ซ้ายพอ บาง boom up ชิดเลยครับ boom up ชิดตะกร้าส้มเลยครับ boom up block down boom up block down boom up block down โอเคได้โอเคบัก down มาครับ down down ผลเลยครับ down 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 พอ up ครับบ้าง up ปลดแล้วครับ up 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 อ่ะโยนเลยพิษ ไปเอาอันอื่นเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง ขวาพอครับบาง boom down boom down ครับ boom down Boom พอครับบางขอ block down block down พอ เดี๋ยวรอจังหวะครับรอจังหวะ โอเคบาง up ครับ up ช่วยหน่อยครับ up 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 โอเคครับบางคราวนี้ผมขอ boom up ขึ้นไปครับ boom up boom up boom up พอแล้วครับบาง boom up พอ มาครับ block down มาก่อนครับ block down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  เดี๋ยวผมจะให้บางสวิงซ้ายไปโอเคพอบางสวิงซ้ายครับคราวนี้สวิงซ้าย ซ้ายพอ มาครับคราวนี้ผมขอ boom up ขึ้นไปนิดนึงครับ boom up ประมาณฟุตหนึ่งครับ boom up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  พอ เล็งยากว่ะ บางครับบอ boom up อีกนิดนึงครับบาง boom up อย่างเดียว boom up อย่างเดียว boom up อย่างเดียว boom up พอ โอเคครับบางคราวนี้ขอ block up ครับ